สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอรอกสปินรอกสปินบอกเลย สินค้าเข้าใหม่ WeeBass รุ่น
Knuckle
Knuckle นักนักนักนะ ต้องนัก
Knuckle คือ Knuckle คือเนี่ย
Knuckle คือคืออันนี้
คืออันนี้ครับอันนี้ครับ
ลูกกุยครับ ลูกกุยหรือว่า
ไม่ใช่ลูกุยเนี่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 ย
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้เลย
อ่า อ๋อ คือหัว
อ่าหัวเนี่ยอ่าใช่เลย
หัวหมัดหัวหมัดเออ Knuckle นะครับ Knuckle มาทั้งหมด หก เบอร์กันเลยทีเดียวเป็นรอกสปินจากค่าย
ใช่แล้ว
WeeBass ครับ
แบบ
WeeBass
บอกให้
WeeBass นี้ส่งมาให้ใช้ฟรีใช่ไหม
ตอนเนี้ย ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> WeeBass Knuckle มาตั้งแต่เบอร์พัน
อัน
สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน
ตอนนี้เบรกโหดครับ
หมายบอกเบรกโหดนะครับ
โหดมากแต่ในเบอร์พันก็โหดแล้ว
เบอร์พันก็โหดแล้วนะ อ่ะ มาแกะดูกันดีกว่า สเปคคร่าวๆที่ไม้บอกคือเบรกโหดแต่ที่แน่ๆ
เบรกโหดมาก
ข้างกล่องเขาบอกเรามาว่า เฮ้ย ในกล่องมีอะไรนะ
มีถุงใส่รอกครับถุงถุงธรรมดา
ถุงใส่รอกมีสติกเกอร์ให้
ไม่รู้ว่าสติ๊กเกอร์หรือไม่รู้สติ๊กเกอร์ครับ
อันนั้นเนี่ยน่าจะอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่แน่ใจครับ
ไม่ใช่ ตัวนี้ติดกับตัวรอกมานะฮะ
ใช่เลย
อันนี้แกะกล่องกันให้ดู ตัวนี้น่าจะเป็น
คู่มือครับ
คู่มือ ใบไดอะแกรมไหม
ใช่เลยน่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ คู่มือ อุ๊ยหมูดัน
คู่มือวิธีการวิธีการใช้
วิธีการใช้ไดอะแกรมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
มีถุง ถุงผ้าให้
ใช่ถุงผ้าให้ครับ
โอ้โห ดูรอกครั้งแรกนี่ทำไมรู้สึก spool สวยมากเลย
สวยครับสวยครับแขนเกลียวครับ
ฝาเบรกจับก็ฝาเบรกหน้านี่ก็ใหญ่แขนเกลียวด้วย
เต็มเต็ม แล้วนอบอาลูด้วยครับ
เริ่มต้นเบอร์พันเป็น knob อลูฮาหรูหราหมาเห่าอีกแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวเรื่อง
นี่มาดูข้างกล่องกัน สิ่งแรกที่เห็นก็คือเขาบอกว่า นี้เลย อันนี้เลย รับประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรี เงื่อนไขต้องเป็นไปตามกำหนด ที่บริษัทกำหนดนะฮะ ตัวนี้นะ ไม้มาเริ่มนี่ดีกว่า Full Carbon Body and Rotor
โรเตอร์คือ body ครับโรเตอร์เป็นกราไฟต์ครับคาร์บอนกราไฟต์ครับ
อ่า เป็นกราไฟต์นะ Full Carbon คือตัว body ก็กราไฟต์โรเตอร์ก็กราไฟต์นะฮะ
อ่าใช่แล้ว
คือรอกรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้กันแล้วนะ
ส่วนมากก็กราไฟต์หมดเลยถ้าไม่ใช่กราไฟต์หมดเลยก็อาลูอย่างเดียว
ใช่ไหม อ่า ถ้าไม่ใช่กราไฟต์ก็อลู เพราะเหล็กมันไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเขาไม่ใช้กันแล้วนะ
มันได้แต่มันต้องราคาสูงกว่านี้หน่อยครับ
เออมัน มันจะหนักด้วยแต่ต้องเป็นเหล็กที่ดี
แต่พวกกราไฟต์ใหม่ๆก็แข็งครับ
ใช่ กราไฟต์คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ความหนา ความหนาแน่น่
ใช
นะครับ ต่อมาตามมาด้วย stainless steel one way clutch
คลัตคือคลัต
one way กันกลับ
คลัตคลัต one way ก็เป็น standard ครับเป็น standard ครับ
คลัตช์ one way เป็นสแตนเลสนะฮะ แล้วก็เป็นลูกปืนสแตนเลสด้วย
ใช่แล้วครับ
นะ ตัวนี้คือ
อ๋อ หรือเป็น standard อยู่ในอยู่ในแกนแกน
อ๋อ ลูกปืนสแตนเลสอยู่กลางแกนเลย
อยู่ในแกนอยู่แกนอยู่แกนครับแสดงว่าไม่ใช่
อ่าแกนที่มันวิ่งขึ้นบนขึ้น
แสดงว่าไม่ใช่หมดเลย <laughs> แค่แค่ในแกน
อ๋อเฉพาะแกนนะฮะ
ใช่ครับ
ตามมาด้วยนี่ครับ อ้าวไม้งง
อ๋อ อันนี้คลิกเสียง
คลิกเสียงเสียงดังเลยนี่เขาบอกเสียงดังเหรอ
มันบอกว่า large specification แต่มันต้องใหญ่หน่อย
อ่า
แล้วก็ metal เป็นเป็นเล็กหมดเลยครับ
แปลว่าใหญ่ อ่า มาดูมาดูแกะ
อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับตัวนี้กับตัวนี้ครับเป็นเล็ก
ขอดูขอดู
เป็นเล็กทั้งสอง
โอ้ตัวนี้มันเหมือนรุ่นแวนฟอร์ดเลยไหมฝากันน้ำเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับ
<laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับ
ไม่คือรูปร่างหน้าตาไง ก็จะบอกนี่ไงฝาที่เขาเปิด
ใช่แล้ว
เปิดแกนจะเปิด spool เนี่ยนะ จะเอาโรเตอร์ออกนะฮะ ดูนะครับ ซีลสีแดงด้านในน่าจะเป็นซีลกันน้ำนะ
ใช่แล้วกันน้ำครับ
อ่า ไม้หมุนขึ้นหน่อย เอาแกนขึ้นหน่อย
ไอ้โลกนี้มันจะเป็นที่กระบอกว่าสีชิ้นมันจะกันน้ำครับ
นะนี่นี่
อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเล็กที่กันน้ำ
อ่า ชิ้นแรกที่กันน้ำเลยนะ เขาจะมีสารเคลือบเคลือบกันน้ำไว้อยู่
อันนี้ลูกปืนด้วยครับ
มีลูกปืนอยู่บน
ลูกปืนนี่
บนเขาเรียกว่าอะไรคลิกเสียง
ใช่ ใช่ที่มันเข้าไปอยู่ในสปูครับ
นะฮะ อ่า ที่มันเข้าไปอยู่ใน spool นะฮะ ไหนขอดูตัวนี้ครับ กระเดื่องเสียงนี่เป็นแบบเตะนะ
เล็ก ใช่ครับ
ตีนเตะเลย ขอดูนี่หน่อย นี่ครับ ผ้าเบรกข้างในผมว่าเป็นคาร์บอนนะ
นะ เป็นคาร์บอนทำไมต้องเป็นคาร์บอนครับ
ไม่ใช่ อ่า
ต้องเป็นคาร์บอนแน่นอนครับ
คาร์บอนครับ ไม่งั้นเบรกหนักเพราะว่า
มัน โอ้ไปไม่หนักเท่านี้ท่านนะ
ของบางอันจะเป็นสักหลาดกับปะเก็น
บางที่มันผสมกันกับไอตัวพลาสติกกับตัวคาร์บอนครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ แต่นี่น่าจะคาร์บอนแน่นอนครับ
แต่อาจจะมีแผ่นพลาสติกผสมให้มันเนียนหน่อย
อ่าขอดูฝา ขอดูฝา
มีซีลกันน้ำด้วยครับ
ดูครับเขาจะมาเล่นเอาที่ตบยุงมานะฮะ อ๋อ มีซีลกันน้ำด้วย
มีครับ
เดี๋ยว อันนี้ราคา <laughs> ราคาเท่าไหร่เนี่ย
พันต้นๆครับ
เอาพันต้นๆ
พันต้นๆครับ
แต่ทำไมโอ้โหสเปคมา อันนี้คือ
ดูดีดูดีครับตัวนี้
ตอนแรกผมดูไอ้ตัวเนี้ยมันคล้ายๆ spool ของ Wolf นะ แล้วมีตัว
อืมคล้ายๆแต่ไม่เหมือนครับ
ตัวกันน้ำอย่างนี้คล้ายของแวนฟอร์ดที่ผมมีอยู่
ก็ก็มันบอกว่ามีสี่ชิ้นที่กันน้ำครับ
อ่า
สี่จุดน่าจะเป็นจุดบอลเนี่ยจุดเนี่ยแล้วก็มาน่าจะสายขวาหลังเนี่ยแต่ไม่แน่ใจครับ
อ่าใช่ใช่
ต้องต้องต้องเก็บดู
เออเดี๋ยวต้องแกะดูอีกทีนะ
ต้องเก็บดู
แต่หน้าที่ดูตอนนี้คือสเปคไปอย่างเงี้ย แกนถือว่าใหญ่ แกนสแตนเลสนะไหม
น่าจะใช่แล้วครับ
เออ แกนสแตนเลสเลยแล้วดูฝาดิ
แต่ไม่แน่ใจมันไม่ไม่
ฝามีซีลยางด้วย
ใช่ มันไม่ได้ระบุว่าแกน standard เดียวไม่แต่ไม่แน่ใจ
เสียงเบรกเป็นไง
อ่าก็ได้อยู่ครับ
ใสนะ
ได้อยู่ครับ
ใสเลย ใสหวานเนี่ย
ใช่แล้ว
ใสหวาน แกน
เนี่ยเนี่ยซีลกันน้ำที่สาม
อ๋อ ซีลกันน้ำ
ที่ว่ามีสี่สี่ชิ้นที่มันกันน้ำผมว่า
อ่ามันมันก็คือลูกยางแต่อันนี้เป็นลูกยางสีส้มนะ
น่าจะซ้ายขวาตรงนี้ อ่าใช่แล้วนี่เป็นกันน้ำ
ลูกปืนสแตนเลสด้วย
อ่ะต้องเกณฑ์ตัวต้องเกณฑ์เมื่อกี้เออน่าจะเกณฑ์ข้างในนะ
อ่า นี่ ใช่ แกนข้างใน
อ่าน่าจะอันเดียวนะ
แต่ที่ผมเห็นนะตอนนี้อีกอันหนึ่งคืออะไรที่ชอบอ่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยสีกันน้ำ
อ๋อ นี่นี่นี่ซีลกันน้ำอยู่นี่
กันกันน้ำดีครับ
แขนเกลียว
สายขวาบอลนี้แล้วก็ข้างใน
เกลียว เกลียว เกลียวหนาแน่นมากเลย ขอดูขอดูตรงรูสแตนเลสนั่นดิ
ใช่แล้ว
ขอดูรูตรงนี้
อ๋อเนี่ย
ด้านในนี้ นี่ มีลูกปืนนะ
ใช่แล้วครับนี่ครับ
อ่า ลูกปืนกี่ตัวเราเขาไม่ได้ระบุเลยนะ
อ่ะมีมีมีครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่า ไม่ข้างกล่องเขาไม่ได้ระบุไง
ข้าง ระบบระบบสิครับ
ใช่เหรอ
ระบบสิครับดูอีกฝั่งหนึ่งสิครับ
อ๋อ ไม้ทำไมไม้ไม่บอกผม อ้าว มาดูน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัมไม่หนักเลยนะ เบอร์พันนี่นะ
ใช่แล้วดูได้หมด
รอบห้าจุดสอง นะครับ การจุดสายก็ตามนี้เลยนะ พี่พี่ๆนะนะ
อ่า
ลองดูนะฮะ
เทียบเทียบเบอร์ได้หมดเลยครับ
เทียบเบอร์ดูเลยครับ เบอร์พัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ร้านเรามีครบทุกเบอร์ใช่ไหม
ใช่แล้วมีแค่เบอร์ห้าพันเบอร์หกพันที่รอบจะตามลองครับสี่จุดเจ็ด
อ่าห้าพันกับ หกพัน รอบจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ
อืมน้อยนั้นห้าจุดสอง
การจุดสายนี่ไล่ตามเบอร์ไปเลยนะ อยากได้
ใช่แล้ว
เบอร์เยอะๆ ใหญ่ๆ นะครับแต่เบอร์พันนี่เขาบอกว่า
อ่า
ห้าจุดสอง ลูกปืนแปดบวกหนึ่ง
ลูกปืนแปดจุดหนึ่ง เบรกสิบสองโลครับ
เบรก สิบสอง กิโลนะครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งพัน
เบอร์พันครับ
นะ
เบรกกับสิบสองโล
เบอร์ เบอร์ หนึ่งพัน น่าจะเป็นรอกรุ่นแรกเลยไหมที่
เบรกโคตรมาก
เบรก เบรก สิบสอง กิโลนะ เบอร์พัน แล้วก็ได้ knob อลู แล้วที่แน่ๆ ผมจะบอกเลยแขนกว้านเขาใหญ่มาก
เนี่ยครับใช้ได้อยู่
แขนกว้านใหญ่แล้วก็ในเรื่องของการกว้านสายการเก็บสายนะ ตรงนี้เขาจะสร้างในเรื่องของความ smooth ในการที่เอาสายเข้าไปอยู่ในนี้นะ เห็นไหม ตัวกว้านนะ
อ่าข้างหลังครับข้างบนไม่ได้ทำอะไรครับ
อ่า ไม่ไม่อันนี้คือ
ข้างหลังเลยครับ
อันนี้คือเป็นชิ้นที่เขาสร้างสร้างตัว body ที่ขึ้นมา
ใช่เลยครับ
นะ นี่ถ้าสายมันเข้ามันวิ่งเข้านี่ครับ วิ่งเข้านี่เข้านี่ ทำไมสายผมติดครับ stopper อันเบลเลอร์เลยไหม
อันนั้นเลยสิครับ <laughs> ที่ stop เลยสิครับ
<laughs> อ่า
อ่ะเบอร์พันไปแล้ว
โอเคนี่เบอร์พัน โอ้โห แค่เบอร์พันก็ล่อไปเจ็ดนาทีแล้วไหม
ใช่แล้วก็ก็บอกรายละเอียดเกือบหมดแล้วแล้วครับ
อ้าว บอกรายละเอียดเกือบหมดแล้ว มาดูเบอร์
สองพัน
สองพัน สองพัน
อันนั้นเบอร์สี่พันแล้ว
นะครับเบอร์สองพัน นี่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม รอบ ห้าจุดสอง การจุดสายนะครับ ดูตามนี้นะครับ สาย ห้า ปอนด์ สองร้อยยี่สิบ เมตร
ฮะห้าปอนด์ที่ไหน
อ๋อ นี่ไง ลาย ห้า ปอนด์ใส่ได้ สองร้อยยี่สิบ ยาร์ด หลา
มัน ห้าปอนด์
นี่ อืม เขาบอกเงี้ย
ทำไมห้าปอนด์
เออ ยังงงเลย
เออแล้ว
อ่า นะ เขาบอกว่าลายเป็นปอนด์นี่นะ เอามาดูหน้าตัดอย่างนี้ดีกว่า หน้าตัด ศูนย์จุดสองศูนย์
อ่า
นะ ถ้าเข้าเครื่องเลยนะ เข้าเครื่องกอสายนะ
ใช่แล้ว
ใส่ได้ถึง สองร้อยสามสิบ เมตร ศูนย์จุดสองสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ศูนย์จุดสองแปด ใส่ได้ หนึ่งร้อยสิบ เมตร
อ่า
กับเบอร์
สองพันเบรกเท่ากันครับสิบสองโลครับ
สองพัน เบรกเท่ากัน สิบสอง กิโลนะครับ อย่าบอกว่า สิบสอง กิโลเท่ากันหมดนะไม้
ไม่ไม่เท่ากันหมดครับไม่เท่ากันหมดครับ
ไม่เท่ากันหมดนะ
เบอร์เบอร์ย้ายขึ้นจะโหดขึ้นครับ
อ๋อ เบอร์ใหญ่ขึ้น โอ้โห เมื่อกี้ผมไปดูเบอร์ สี่พัน แม่เจ้าทะลุไป ไม่บอกเดี๋ยวค่อยดูเบอร์
อ่า
สองพัน เบอร์ สองพัน คือ
ใหญ่
รูปร่างหน้าต่างดิ ดูดิ body พอๆกันกับเบอร์พันอ๋อใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ น้อยเดียวเออน่า
ใหญ่ขึ้นมา
น่าจะเท่ากันนะเบอร์บอดี้นะ
นะ แต่ spool เขาสวยนะ
ใช่แล้วสวยครับ
เขาทำเรื่องของ spool ในการถ่ายเทสายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรการวิ่งของสายออกไปนะ
ใช่แล้ว น่าจะดีครับ
เขาทำดีนะ นี่นะครับ เออ spool ก็สวยด้วย
ใช่แล้ว
แน่นึกว่าสเตลล่า
โอ้ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงสบายขนาดนั้นนะ ยังไม่ถึงสบายขนาดนั้น
<laughs> เออ เอามา
เออสามพัน
โอ้ฝาเบรกเขาจับได้ดีเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วฟาบริกเต็มเต็มสปูครับ
นะ เออฝาเบรกแบบเวลาเวลาเราเอามือหมุนข้างหน้านะ อันนี้ก็เป็น knob อลูนะครับ
เท่าเท่ากัน
คร่าวๆ แล้วก็บอกคร่าวๆเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ โอ้โห ไม้มาแล้ว
ก็สิบห้าโล
สิบห้ากิโล ตัวนี้ สิบห้า กิโลแล้วนะ เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์สี่สามพันนะครับสามพัน
สามพัน สามพัน นะครับ เบอร์ สามพัน รอบ ห้าจุดสอง ลูกปืน แปดบวกหนึ่ง เบรกให้มาถึง สิบห้า กิโลนะ เบอร์ สามพัน นี่ หนัก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม ไม่หนัก ไม่หนัก
ไม่นักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักเลย
กระสวยนี่ย้ายขึ้นหน่อย
เอ๊ะเหมือนวูฟเลยเนาะ เอ๊ะ เหมือนอะไรนะ โอ้ น็อบ น็อบ
น่าน่าจะมีลูกปืนอยู่ในนี้ครับ
เออ ดูสิ ไม้ชี้ตรงเบอร์ สามพัน ดิ ในหน้าตัดของสายอ่ะ ศูนย์จุดสองแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร
ได้สิบปอนด์
อืม ศูนย์จุดสามศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเลยนะ
ใช่แล้ว
ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร
สามห้ากับสิบสองปอนด์ครับร้อยสามสิบเมกะทัวเยอะอยู่ได้อยู่
อืม เยอะอยู่ อันนี้งานทะเลสบายไม่ต้องถามเลย
ครับใส่พีใส่พีมันใส่ได้เยอะกว่าอยู่แล้วครับ
เออ สาย พี อี ใส่ได้เยอะอยู่แล้ว อันนี้ลูกปืน
ใช่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไร ซีลกันน้ำมีมีรอบเลยนะ
ซึ่งกันนั้นหนึ่งสองสามสี่ชิ้นครับที่กันน้ำครับ
อืม ที่สี่ชิ้นน่ะกันน้ำเห็นเห็นชัดๆเลยนะ
ใช่แล้วครับกันน้ำดีมากครับ
คือถอดแขนออกมาก็มียางกันน้ำ ฝาด้านนี้ก็มียางกันน้ำ
ใช่แล้ว
ถอดออกมาตรงแกนด้านล่างก็มี
ก็มีที่กันน้ำพลาสติกกับยาง
กันน้ำ อ่า พลาสติกกับยาง
แล้วก็นี่มียางกันน้ำอีก
อ่าแล้วก็มียางกันน้ำอยู่ตรงฝาเบรกเมื่อกี้
ใช่แล้ว
ย้อนกลับไปดูคลิปเบอร์พันนะฮะ ผมแกะให้ดูละ
ยัน กันน้ำให้ดีครับใช้ทำเลยได้เลยอ่ะ
ขออย่าง ขอดูเบอร์สามพันแกนมันจะเปลี่ยนไปไหม
อ่าได้ได้น่าจะเปลี่ยนหน่อยน่าจะย้ายขึ้นครับ
อ่า
น่าจะย้ายขึ้น อืมนี่นะครับ นี่เลย ยางออก
ออกแล้วมั้ง
เกี่ยวเกี่ยวยาวแล้ว
เกลียวยาวเป็นกิโลเลยไหม
แน่นอนครับ
เขามีกันหลุดไงกันฝาหลุด
น่าจะ
อืม
สปูเน้นชิมหายไปตรงนี้
อือหือ
อ๋อ มันติดอะยางเนี่ย
อ่า
มันติดยาง
อ่ามียางนี่ครับที่บอกว่า
เออแกนใหญ่ขึ้น
กันน้ำแกนใหญ่แกนสแตนเลสนะ
มันติดลูกปืนด้วย
ชัวร์ชัวร์สแตนเลสแน่นอนนะ แล้วก็
ลูกปืนนะ
โอ้มีลูกปืนตรงไอ้ spool ด้วยนะฮะ
อ่ะเมื่อเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับพอดี
อ๋อใช่คือมันน่าจะหลุดออกจากตรงนี้มา
ไปต่อ ใช่เลย
นะฮะ
ใช่แล้ว
คือแต่งมาให้เลยนะ
มัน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 ออกได้ครับตัวนี้แล้ว
ใช่มันก็ออกได้นะครับ อ่าตัวนี้กระเดื่องกระเดื่องเตะนะครับตัวนี้ผ้าเบรก ดูตามนี้เลย ใหม่ๆแกะให้ดูมีลูกปืนอยู่ข้างในนี่หนึ่งตลับนะฮะ แกนก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมาด้วย
ใหญ่ขึ้นมาครับ
มีซีลซีลกันน้ำอยู่ตรงนี้สีแดงๆข้างในนี้นะฮะ
ใช่แล้ว แล้วเนี่ย
กว้านสายนี่ใหญ่มากเลยไหม
ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ดูไม่ขี้เหร่เลยนะ
ไม่คิดเลยครับ
WeBass ทำออกมาได้ดีเลยนะ
ออกมาไล่จิกได้สบายครับ
เออไลท์จิกสบายเลยบอกเลย โดเสียง
เสียงได้อยู่ครับ
เนียนๆ อืมผ่านไปเบอร์ สามพัน ต่อมาเบอร์
สี่พันครับ
นี่ เมื่อกี้ดูข้างกล่อง สี่พัน ยัดขึ้นมาอยู่ สิบห้ากิโลเลยอะ
เจอสิบห้าโลครับ
ใช่ไหม สิบห้ากิโลตัวนี้ก็ สิบห้ากิโล แต่ดูในเรื่องแขนเขาแข็งแรงมากเลยนะไม้เป็นแขนเกลียวเนี่ย
ใช่ครับแข็งเลย
เออ แขนเกลียวนี่สวยเลย
เลื่อนนี้ด้วยครับเลื่อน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 เยอะ
ใหญ่ไหม ขอเทียบ สามพัน กับ สี่พัน ดิ
ใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ
โอ้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตัวนี้พอๆกับเบอร์ ห้าพัน ห้าพัน G Max ไหม
ไม่ไม่ โอ้ไม่พอๆกันครับไม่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 
ไม่พอนะ แต่ทำไมเหมือน
ถ้าเบอร์สามพันสิ
เหรอ
เออใช่เลย
แต่ดูแบบทำไมมัน
ตาด้านนี้ไม่ดีแล้วนั่นน่ะ
เอาก็ผมใช้เบอร์ ห้าพัน อยู่นะ
เบอร์ห้าพันก็ย่อยกว่านี้สิ
เหรอ
เออ
เอออ้าวมาดูเบอร์ สี่พัน เบอร์ สี่พัน นะฮะ ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ใหญ่ขึ้นครับ
แต่น่าจะเบอร์พันกับ สองพัน นี่ spool ต่างกันแต่ body ต่างกันไหมไม้
ไม่น่าทางกันน่าจะบริเท่ากันอะ
น่าจะเท่ากันเนาะแต่ สามพัน สี่พัน นี่ต่างกันนะ
ต่างกันครับต่างกันอะ
เออ สามพัน สี่พัน ต่างกันมาดูเบอร์
ใช่แล้ว
สี่พัน นะฮะ มาดูเบอร์ สี่พัน กันเลย เดี๋ยวจะยืดเยื้อละรอบ ห้าจุดสอง ลูกปืน แปดบวกหนึ่ง เบรก สิบห้ากิโล เท่า สามพัน แต่ สี่พัน จุสายได้เยอะขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมานะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง กรัม หน้าตัดสาย ศูนย์จุดสามศูนย์ ใส่ได้ สองร้อยห้า เมตร ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะฮะ ดูตัวนี้กันเลยใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่ขึ้นครับ
น็อปเป็นไง น็อบนี่น่าจะมีลูกปืนนะแต่จาระบีมันน่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวใช้ไปใช้ไปให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะ
เหมือนกันครับ มีมี มี ดูมี มัน มันก็เลื่อนอยู่ครับ
ลื่นลื่นมันลื่นอยู่แล้วไหนลองลองลองหมุนดิไม้ว่ามันขึ้นมือหน่อยไหม
เดี๋ยวเลื่อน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  ไม่ไม่ขึ้นนะครับ
ระบบเฟืองไม่ค่อยขึ้นเลยนะ
ไม่ค่อยขึ้นครับไม่ค่อยขึ้นครับ
เออ
ได้อยู่
เออ
สวยอยู่ครับรุ่นนี้ครับ
สวยอยู่สวยอยู่รุ่นนี้ไม่ขี้เหร่เลย WeBass Knuckle Knuckle นะ
ใช่แล้วครับ
เบอร์ สี่พัน ผ่านไป ฮะ มีครบทุกเบอร์เลยนะ
มีทุกเบอร์ครับ
หนึ่งพัน ยัน หกพัน เลย
ใช่เลยอ่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยมีเบอร์ห้า ห้าร้อย
อ๋อไม่มีนะมั้ง
ไม่ทำไมไม่เอารอกเบอร์หมื่นมาบ้าง
ก็ย้ายไปแถวนี้ครับ
อ๋อใหญ่ไป
เราไม่ชื่อไทย
แปดพัน นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
เราไม่ใช่เรา
อ่ะ ต่อมา ฮะ เราไม่เคยใช้
เราเราอยู่ภาคเหนือครับทะเล
เอาเราอยู่ภาคเหนือร้านอยู่เชียงใหม่นะ
ทะเลไม่มี
เดี๋ยวถามกันเข้ามาร้านอยู่ที่ไหนครับ <laughs> ภาคเหนือครับ เชียงใหม่ครับมีจัดส่ง
ทะเลไม่มีครับ
ฮะ
ทะเลก็ไม่มีอ่ะ
เออไม่มี มีทะเลห้วยตึงเท่า
อันนี้อันนี้ก็ย้ายขึ้นนบก็ย้ายขึ้นครับ
โอ้โหโอ้โห น็อบใหญ่ขึ้นด้วย ชอบมากเลย
โลกก็ย้ายขึ้นเยอะครับ
แขนกว้างก็ใหญ่ด้วย และเบรกก็
โลกก็ใหญ่ โหดขึ้นมาอีก
โหดมาก สิบแปด กิโล ตอนนี้ ห้า เบอร์ ห้าพัน นะ รอบจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ลูกปืน แปดบวกหนึ่ง เบรก สิบแปด กิโลนะครับ <laughs> เบรก สิบแปด กิโลนะ นี่ ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ สองร้อยสี่สิบ เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ศูนย์จุดสี่ห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก กรัม ปาดดูแกนเบอร์เลย
เกณฑ์ย้ายขึ้นครับ
แกนใหญ่ ซีลกันน้ำมาด้วย
ใช่เลยครับ
นะ ลูกปืนตัวเนี้ยไม่ต้องสงสัยนะครับ ตัวนี้จะติดอยู่ด้านในนี้นะครับ แล้วบนลูกปืนจะมีลูกยางให้หนึ่งอัน นี่ลูกยาง
ใช่ครับมันมันให้ติดตัวนี้ครับ
อ่า ให้ติดอย่างนี้นะครับ ลูกปืนให้ติดอย่างนี้นะ แล้วก็เวลาเสียบเข้าไปปุ๊บ ลูกปืนจะอยู่ในนี้นะครับอยู่แกนกลาง
ใช่เลยอะ
ตัวกระเดื่องเสียง คลิกเตะเสียงนะครับ จะเป็นทรงนี้ นี่รูปร่างหน้าตาสปูลใหญ่ แกนใหญ่ แขนกว้างก็ใหญ่นะฮะ
ใช่เลย
น็อบจับก็ใหญ่ เป็นน็อบอลูแค่น็อบอลูเราสั่งซื้อมาก็ลูกหนึ่งก็หกเจ็ดร้อยแล้วนะไม้
แต่ว่าเจอเจอตอนหนึ่งเสียงไม่ดีครับ
เออ
คลิกเสียงไม่ไม่ดี
ฮะ
คลิกเสียงไม่ดีครับตัวเนี้ย
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราเราลองกิ้งเสียงตัวนี้ให้ฟังหน่อย
ไม่มี
อันนี้เสียงเบา
เสียงไม่ได้
อ่า เสียงเบา
สปริงมันอ่อนอะ
อ่า สปริงอ่อนครับ ตัวนี้สปริงอ่อน ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่ เบอร์ ห้าพันถือว่าใหญ่
เยอะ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 ครับ
น่าจะเน้นไปทางสาย พี อี สี่ ขึ้นแล้วเนี่ย
แน่นอนครับ
เออ พี อี สี่ ขึ้น แต่แน่ๆเบอร์ หกพัน เบอร์ หกพัน นี่จะใหญ่มาคือมาไหม
ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ
ตัวนี้ใหญ่สุดในตามสต็อกสินค้ามีถึงเบอร์อะไร
มีทั้งเบอร์หกพันเฉยครับ
อ๋อถึงเบอร์ หกพัน เลย โอ้โห อันนี้ พอๆกับอาซูเลสเบอร์ แปดพัน ไหมเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ น่าจะพอๆกับเบอร์ห้าพันห้า
ไม่ไม่ถึงไซส์อ่ะ อ๋อ พอๆกับเบอร์ ห้าพันห้าร้อยใช่ไหม
ห้าพันห้าเออห้าพันห้าเองเออ
WeBass ครับ WeBass รุ่น Knuckle นะครับ ตัวนี้คือเบอร์ หกพัน มาดูกันเลยเบอร์ หกพัน อยากรู้ว่าแรงเบรกเท่าไหร่ ตามนี้ เบรกอยู่ที่ สิบแปด กิโล ลูกปืน แปดบวกหนึ่ง ครับ รอบอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะฮะ ตัว หกพัน น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะ การจุสาย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะ สองร้อยยี่สิบ เมตร ศูนย์จุดสี่ห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ศูนย์จุดห้าศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ งงงง ไม้งง
ไม่ได้มองอ่ะ
เบรกดังไหม
นี่ดังครับ
อ๋อ อันนี้ดังแล้ว
ใช่แล้วเมื่อกี้มันคลิกเสียงไม่ดีสปริงมันอ่อน
อ่า ตามนี้ ตามนี้เลย เบรก สิบแปด กิโลไปตกอะไรดีไหม ปลาบึกได้ไหม
ก็ บึกได้อยู่สิ
สบายเลยดิ
สิบเอ็ดโลได้เลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าถามบึกบึงสำราญได้ไหม
ก็คงได้อยู่ตั้งสิบเอ็ดโลอ่ะ
<laughs> ได้อยู่นะ
ได้แล้ว
อยู่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเย่อปิดเบรกหมดอย่างงี้มันก็ไม่ได้นะ
ไม่ไปมาอัดขึ้นมาเลยนะไม่ใช่เด้อ
เออ ไหน ขอดูด้านในหน่อย
ใช่แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้แกนมันจะย้อยขึ้นอีกนะ
อ่านี่นี่ แกนก็ใหญ่ขึ้นด้วย แกนใหญ่นะ
ใช่แล้ว
สแตนเลส เต็มไม้อะ เต็มมือฝรั่งเลยอะ ฝรั่งคือมือใหญ่นะ เวลาถือรอกนี่ก็คือรอกเล็กไปเลยอะ แต่จริงๆนี่ก็ยังใหญ่เลยนะไม้นะ
ล็อกย้อยอยู่
น้ำหนักไม่เยอะเลย น้ำหนักแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้ากรัมนะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะเบอร์เบอร์เบอร์หกพันถือว่าเบา
เบรก สิบแปด กิโลอะ เบอร์ หกพัน เนี่ย ดูดิ มีสวิตช์วันเวย์ด้วย
นี่ครับ
อ่า นะ
สวยครับ
โรเตอร์นี่ถือว่าสวยอยู่นะ แกนโรเตอร์เขานะ
สวยสวยครับ
อ่า มาถึงเรื่องราคาในเบอร์พันดีกว่าไหม
ได้ได้ได้
เวลามันเนิ่นนานไปชั่วโมงกว่าละ
โอ้ แต่นี่คีโมไปเยอะ
<laughs> ไม้โม้อะ ไม้โม้อะ
แต่นี่คีโมไปเยอะ
เออ
อ้าวเบอร์พัน
เบอร์พัน เบอร์พัน
อยู่ที่หนึ่งพันครับหกสิบบาทครับ
เบอร์พันอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ บาท
ใช่แล้วครับ
เบอร์สองพัน
พันอยู่หนึ่งพันครับแปดสิบบาทครับ
หนึ่งพันแปดสิบ บาท เบอร์สามพัน
อยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เบอร์สี่พัน
อยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
เบอร์ห้าพัน
อยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่างกันยี่สิบ
ใช่แล้ว
บาทเหรอ
ใช่แล้วครับ
เอา
แล้วก็หกพันก็
อ่ะ แล้วเบอร์หกพันดิ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ขึ้นเบอร์ละยี่สิบบาทครับ
อ่า ฮะ ขึ้นเบอร์ละยี่สิบ บาท
ใช่แล้วครับ
นะฮะ ค่าจัดส่งนะ ตัวละ แปดสิบ บาทนะครับ รอก Knuckle WeBass Knuckle นะครับ มีตั้งแต่เบอร์พัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน และ หกพัน นะฮะ
ใช่แล้ว
ค่าจัดส่งชิ้นละ แปดสิบ บาท สองชิ้นเราคิด หนึ่งร้อยยี่สิบ สามชิ้นก็
ใช่แล้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่แล้วแล้วก็เนี่ยกันน้ำดีแน่ๆครับตัวนี้ครับ
อ่า ตัวนี้กันน้ำดีแน่ๆครับ ฝรั่งบอกมานะครับ แน่ๆเลยนะครับ <laughs> นะ คือเล่นได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดนะครับคือน้ำเค็มก็คือคุณไปเล่นมาขึ้นมาก็ล้างน้ำสักหน่อยนะครับแต่ถ้า
ใช่แล้ว อ่าแรงแรงภายนอกภายในมันไม่เข้าแล้ว
อ่าล้างภายนอกใช่ แต่ถ้าคุณเอาไปแช่น้ำตกน้ำทะเลมานะ
น้ำมันคงเข้าน้อย
ขึ้นมาล้างแล้วก็แกะแกะล้างเลยก็จะดีนะครับเพื่อเป็นการ
ๆใช่เพราะว่าซีนยางอาจจะอาจจะโดนขัดน้ำทะเล
ถนอมรอก ใช่ใช่น้ำทะเลมันจะกัดง่ายได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอลูสแตนเลส ยิ่งเป็นเหล็กเนี่ยคือกัดเร็ว
แช่แช่นานๆนั่นแหละก็
แช่นานๆ
มีปัญหา
โอเค แช่นานๆนะครับ มันจะเกิดสนิมได้ง่ายนะ บอกไว้เลยรักษาความสะอาดรักษาไม่ให้โดนน้ำเค็มเยอะ แต่ถ้ามันเป็นน้ำจืดไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ เราไปตกเขื่อนไปตกบ่อ
แต่อย่าอย่าอย่าไปแชร์สิ
เออ อย่าไปแช่ บางคนเขาเดินแล้วก็เตะคันตกลงน้ำหรือว่ามือไปปัดลงอย่างงี้ไง แต่ถ้าตกทะเลในระดับ สี่สิบ เมตรก็ไม่ต้องไปหาแล้วนะ ใช่ไหม มันก็อยู่ในนั้นละ ไม่มี ใครดำลงไปแล้ว
no no
นะ
no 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 น่าจะดำดำน้ำเป็นอ่ะ
เออ นั่นแหละ ตามนี้กับ WeeBass Knuckle ราคาก็บอกไปแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ข้างล่างนะฮะ Knuckle เบอร์พันถึงหกพัน นะ ค่าจัดส่ง แปดสิบ บาท นี่มาดูสิ่งแปลกปลอม ฮิปโป ฮิปโปกับไลออน
อุ๊ย <laughs>
<laughs> โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ